ที่นี่คือเนินกูดดอย ดอยช้างเผือก ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลปิล็อค อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านอีต่องประมาณ 9 กิโลเมตรค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวสวยๆของกาญจนบุรีเขา ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ตรงนี้สามารถมองเห็นวิวของธรรมชาติแบบพาโนรามาเลยล่ะค่ะ แต่ว่าต้องไปในวันที่ท้องฟ้าเปิดนะคะ จะเห็นทั้งภูเขา เห็นทั้งเขื่อนเขาแหลม เห็นทั้งทะเลหมอก ดังเช่นที่พวกเราไปในวันนี้ ท้องฟ้าไม่เปิดค่ะ แต่ได้เห็นทะเลหมอก ชุ่มช่ำปกคลุมยอดเขาสลับซับซ้อนกัน น่าดูน่าชมมากเลยค่ะ หมอกนะคะจะพ่นมาเป็นฝอยเป็นฝอย ชุ่มช่ำเย็นชื่นใจเหลือเกิน ที่นี่ยังมีจุดกางเต็นท์ที่มองเห็นวิวได้นะคะ ได้เห็นวิวทั้งตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น ตอนทั้งพระอาทิตย์ตก สวยงามมากเลยค่ะ ตรงที่เราบันทึกภาพ ป้ายชื่อเนินกูดดอย และดอยช้างเผือกอยู่นี้ จะเป็นลานโล่งๆ กว้างๆ แต่ว่าปกคลุมไปด้วยต้นไม้ต้นใหญ่ สูงตระหง่าน ร่มรื่น และจะมีหมอกโปรยปลายลงมา พอชุ่มชื่นหัวใจค่ะ ใกล้ๆกัน ก็จะเป็นทางเดินไปสู่ระเบียง เพื่อชมวิวของเนินกูดดอย และดอยช้างเผือก ที่นี่จะมีจุดชมวิวอยู่ 3 จุดนะคะ จุดที่ 1 คือจุดชมวิวเนินกูดดอย ก็จะเป็นระเบียงยื่นออกไปบริเวณริมหน้าผา สามารถมองเห็นวิวเขาช้างเผือกได้อย่างชัดเจน แบบ 180 องศาค่ะ จุดที่ 2 ก็จะเป็นจุดชมวิวช้างเผือก ถ้าหากไปบริเวณนั้นก็จะเห็นแนวต้นไม้ และภูเขาเขียวชอุ่ม ส่วนจุดที่ 3 ก็คือจุดชมวิวช้างพลาย ตรงบริเวณจุดช้างพลายนั้นก็จะเห็นแนวต้นไม้ และภูเขาเขียวชอุ่มเช่นกัน ส่วนบริเวณที่พวกเรากำลังเดินลงไปนี้ คือระเบียงชมวิวของเนินกูดดอยค่ะ ตรงนี้จะมีระเบียงไม้ที่แข็งแรง เอาไว้ให้เราได้ชมวิวที่สวยงาม จะได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์และความชุ่มชื้นของผืนป่าค่อนข้างสูง แต่เนื่องจากวันนี้มีหมอกลงจัด บรรยากาศและวิวที่เห็นจึงค่อนข้างเลือนลาง นั่นแหละค่ะ มองเห็นนั่นคือเทือกเขาที่สลับซับซ้อน หากมองต่อไปก็จะเห็นเป็นเขื่อนเขาแหลม หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์นั่นแหละค่ะ แต่วันนี้พวกเรามองได้ไม่ถนัดค่ะ เนื่องจากมีหมอกปกคลุม สิ่งที่เราได้รับก็คือสายหมอก ที่เย็น
ถ่ายทัศน์เขื่อนวชิราลงกรณ์ก่อนนะ
ชื่นใจ
ปู้นะเขื่อน
ไหน อ๋อ
ปู้นะที่หานั่นก็คือเขื่อนนั่นแหละ
อ๋อ ตรงโน้น ตรงนี้คือเขื่อนวชิราลงกรณ์ใช่ไหม
ที่เนี่ย เขื่อนนั่นแหละไอ้ที่เห็น
อ๋อเขื่อนวชิราลงกรณ์
ที่เป็นไอ้ขาวๆอันนี้เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์มันยาว
อ๋อ ตรงจุดชมวิวแห่งนี้นะคะ สามารถมองเห็นเขาช้างเผือกได้ ซึ่งเขาช้างเผือกนี้เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ซึ่งมีความสูงถึง 1,249 เมตร จากระดับน้ำทะเล บริเวณนี้จะอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื้นด้วยผืนป่าที่ค่อนข้างสูง เพราะจะมีมอสขึ้นตามบริเวณโคนต้นไม้ อันบ่งบอกถึงความชุ่มชื้นของผืนป่าแห่งนี้
นักท่องเที่ยวระหว่างทางเนี่ย
อันนั้นเป็นเนินถ่ายรูปสวยค่ะสวยค่ะ
ค่ะ
วันนี้หนูมาจากไหน
สวยมากนะคะ
อันนี้มาจากอูกันดา
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะที่อูกันดามีไหมแบบนี้
อันนี้ มิส ลูปิตาโจน ผู้ครองมงกุฎเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือมาจากไหน เมื่อเดินทางผ่านระหว่างหมู่บ้านอีต่อง และอำเภอทองผาภูมิ ก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมธรรมชาติที่สวยงามณเนินกูดดอยช้างเผือกแห่งนี้ได้นะคะ